สวัสดีครับพี่ๆทุกๆคนครับ วันนี้พวกเรามาเชิญพี่ๆทุกๆคนให้มาดูคอนเสิร์ตของพวกเราครับ คอนเสิร์ต 6 รอบถิ่นนนทรี 45 ปีเสียงนี้จากจุยครับผม พวกเราอยากจะบอกพี่ๆว่า น้องปีปัจจุบันทุกๆคนครับ มีความตั้งใจและความทุ่มเทกับคอนเสิร์ตครั้งนี้มาก แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พวกเราคาดหวังไว้ไม่แพ้กับการที่อยากให้งานมันออกมาดูดีครับ นั่นก็คือพวกพี่ๆครับ พวกเราอยากให้พี่ๆมาเห็นความตั้งใจของพวกเรา อยากให้พี่มาดูน้องของพี่เล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ คอนเสิร์ตที่จะบอกเล่าที่มาของบ้านรวมดาวกระจุยแห่งนี้ รวมดาวกระจุยที่พวกพี่ๆร่วมกันสร้างขึ้นมา เพราะถ้าไม่มีพวกพี่ๆก็คงไม่มีบ้าน ไม่มีวง ให้น้องๆได้อยู่ และได้จัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ ดังนั้น พี่ๆทุกๆคนเป็นคนสำคัญ ที่น้องๆอยากให้มาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้ครับ
มากันเยอะๆนะคะ
พี่อย่าลืมมาดูนะครับพี่ ผมรออยู่
31 มกราพี่ๆกลับมากันเยอะๆนะครับ ผมรออยู่นะ
อันนี้ครับ ครั้งแรกของผมครับพี่ มาเถอะครับพี่
อย่าลืมมาดูพวกหนูนะคะ
พวกเรารอพี่ๆอยู่นะครับ มากันเยอะๆนะครับ
พวกเราทุกๆคนยังคงรอพี่ๆกลับมาบ้านรวมดาวกระจุยแห่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ